สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ มาดูดวงกันเลยนะครับสำหรับคนที่เกิดวันพุธนะครับ คลิปนี้เป็นการพยากรณ์ด้วยไพ่ยิปซี เหมือนเดิมนะครับ กับไพ่ออราเคิลนะครับ ด้วยการดูดวงของความรักรายปักษ์นะครับ ตั้งแต่วันที่ 1 ถึง 15 นะครับ มีนาคมปี 2562 นะครับ กับผม Dr.Tarot นะครับ กับการดูดวงรายปักษ์นะเรื่องของความรักนะครับ โอเคครับ เรามาเริ่มกันเลยละกันนะครับ อย่างไรก็สามารถคอมเมนต์บอกได้นะว่ามีความใกล้เคียงมากน้อยแค่ไหนนะครับ เพราะจริงๆ บางวันน่ะก็ยอมรับว่าเรารู้สึกว่าให้เราไม่ได้มีความใกล้ชิดกับคนที่เกิดวันนั้นๆ หรือคนรอบตัวเราเราไม่รู้เขาเกิดวันไหนนะครับ บางทีเราก็ไม่รู้ว่าเฮ้ย มันมีความน่าจะเป็นมากน้อยแค่ไหนนะครับ โอเคครับ คนวันพุธนะไพ่ใบแรกนะครับคือ Lord of Candlesticks Lord of Candlesticks เนี่ยเป็นไปได้ในเรื่องของการที่คนวันพุธในช่วงนี้นะ คุณจะมี วิสัยทัศน์ที่กว้างไกล นะครับ แต่มีความกระตือรือร้นไปในตัว นะ หลายๆคนอาจจะเป็นถึงการที่ตัวคุณเองมีความเป็นผู้ใหญ่นะครับ โดยเฉพาะผู้ชายนะ มักจะเป็นลักษณะที่คุณมีความเป็นผู้นำ มีความเป็นผู้ใหญ่ มีความคิดความอ่านที่มีความเป็นตัวของตัวเองค่อนข้างสูงนะครับ หลายๆคนก็เป็นไปได้ในเรื่องของความรักที่อาจจะยังขอพักไว้ก่อน ขอไปโฟกัสกับเรื่องของงานหรือโครงการอะไรบางอย่าง โปรเจกต์บางอย่างนะครับ คุณก็เลยไม่ค่อยที่จะมีความรู้สึกว่าเฮ้ยอยากจะรักอยากจะมีอะไรมากมายกับความรักอ่ะ คือช่วงนี้คุณจะเป็นช่วงของการที่คุณจะมุ่งไปที่เรื่องของงานมากกว่านะครับ หรือมีผู้ใหญ่คอยให้ คำแนะนำ หรือคอยชี้แนะคุณก็ได้นะครับ หรือการที่มีลักษณะของคนราศีธาตุไฟนะครับ เข้ามามีบทบาทเกี่ยวข้องในช่วงนี้นะครับ แต่เป็นไพ่เจ้าชะตาผมก็ให้น้ำหนักไปทางตัวคุณนะครับ แต่มันเป็นไพ่ผู้ชายอ่ะ เลยตอบยากเหมือนกันนะครับ บางทีก็อาจจะเป็นถึงนี่แหละที่มีผู้หญิง เอ้ย ที่มีผู้ชายเข้ามา ถ้าคุณเป็นผู้หญิงอ่ะ ก็จะมีผู้ชายเข้ามานะครับ ซึ่งเป็นลักษณะอย่างที่ผมบอกไป นะครับ ในอดีตที่ผ่านมาเนี่ยคุณปวดหัวนะ คุณเหนื่อย นะครับ กับปัญหาเดิมๆ หรืออาจจะได้เจอคนเจ้าชู้เนี่ย มีคนมาอ้อล้อคุณ แล้วคุณก็ใจแข็งนะ คุณไม่ยอมง่ายๆอะครับ หรือหมายถึงว่าในช่วง ดวงช่วงเนี่ย พื้นฐานดวงชะตาคุณค่อนข้างหนัก ค่อนข้างเหนื่อยนะครับ จะต้อง ประคองตัวเองดีๆนะครับ รวมไปถึงประคองคนรักด้วยเช่นกันนะครับ เขาบอกว่าไพ่ขึ้นมาแบบเนี้ยมันคุณเองก็อยู่ลักษณะที่ว่าเป็นคนที่อยู่เหนือผู้ชายนะครับ หรือมีความเป็นตัวของตัวเองก็ได้เช่นกันนะครับ บางทีเนี่ยคุณไม่ใช่ลักษณะที่ยอมผู้ชายง่ายๆนะ คุณเหมือนกับว่าโอเคแหละ ฉันก็มีทางของฉันเหมือนกัน อะไรอย่างเงี้ยนะครับ คือเขาจะหว่านล้อมอย่างไรอ่ะบางทีคุณก็ไม่ได้แบบเชื่อง่ายๆหรือเรียกว่าไม่ค่อยที่จะ ตกลงปลงใจซะทีเดียวนะครับ ในใจคุณตอนนี้นะครับผมบอกว่าคุณค่อนข้างเบื่อนะครับ มี3ถ้วยเอ้ยโทษครับ3เหรียญด้วยนะครับ Three of Coins เนี่ยในใจคุณ มันเป็นเรื่องของคน3คนเข้ามานะครับบางทีคุณเบื่อกับ ปัญหาของคน3คน นะครับบางทีไม่ใช่เป็นรักซ้อนก็ได้อาจจะเป็นคนอื่นที่เข้ามาวุ่นวายยุ่งยากนะครับ คุณรู้สึกคุณเบื่อนะคุณไม่อยากยุ่งละขอฉันแบบ อยู่กับตัวเองดีกว่าขออยู่คนเดียวดีกว่าอะไรประมาณนั้นนะครับคุณเบื่อ นะ คราวนี้ในอีกแง่คือการได้เรียกว่าได้มี connection นะครับกับคน3คนนะครับเรา3คนจะเป็นไม่จำเป็นจะต้องเป็นลักษณะ เชิงชู้สาวก็ได้อาจจะเป็นลักษณะเพื่อน หรือใครก็ตามแต่ที่ไม่จำเป็นจะต้องแบบเป็น ชู้ของแฟนเป็นพ่อแม่เพื่อนอะไรอย่างเงี้ยเป็นพี่น้องอะไรก็ได้นะครับที่เข้ามามีบทบาทเกี่ยวข้องแล้วคุณรู้สึกคุณเบื่อนะครับรู้สึกเบื่อจังเลยอะไรอย่างเงี้ยแล้วอยากอยู่คนเดียวนะ ในอีกแง่หนึ่งก็คือคุณอาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยอยากได้รูปแฟนก็ได้เหมือนกันนะครับไม่ได้เป็นการวาดภาพก็เป็นไม่ได้ ว่าหลายๆคนก็อาจจะอยากมีวาดภาพคู่กับแฟนหรืออยากได้แบบอยากจะหาใครสักคนมาวาดรูปแฟนคุณให้อะไรอย่างนี้ก็ได้เช่นกันนะครับมันก็เป็นไปได้เหมือนกันนะครับก็ไม่อยากมองข้ามประเด็นนี้นะ หรือคุณเป็นคนที่มีความรู้สึกว่าชอบงานศิลปะนะครับคุณก็รู้สึกว่าเฮ้ยคุณอยากจะทำงานศิลปะอะไรอย่างนี้ก็ได้เช่นกันนะครับก็เลยอาจจะไม่อยากสนใจเรื่องของความรักละในช่วงนี้นะขอมุ่งเน้นไปกับงานศิลปะก็ได้เช่นกันนะครับเนี่ยไพ่ขึ้นมาเนี่ยทั้ง2ใบนะครับเป็นเห็นไหมคุณกำลัง เย็บปักถักร้อยอยู่อีกคนกำลังวาดรูปอยู่เหมือนในใจคุณตอนเนี้ยบางทีอ่ะ คุณก็อยากจะสนใจในงานที่คุณทำอยู่หรือสนใจเกี่ยวข้องกับสิ่งที่คุณน่ะ กำลังแบบมันก็เป็นงานอดิเรกอ่ะคุณกำลังสนใจพวกนี้อยู่ก็ได้นะ คุณกำลังเกี่ยวข้องกับพวกงานศิลปะงานอดิเรกอะไรเงี้ยแล้วคุณก็สนใจในอะไรอย่างนี้มากกว่าเรื่องของความรักก็ได้เช่นกันนะครับ หรือมันเรื่องของรักที่มันมีคนมากกว่า2คนน่ะไม่ใช่แค่เรา2คนบางทีคุณก็เบื่อนะเนี่ยไพ่ที่บอกว่ามีคนนอกเข้ามาวุ่นวายนะครับเนี่ยมันเป็นไปได้นะ3ไม้กับ3เหรียญนะครับเป็นตรงตำแหน่งในใจแล้วก็ตรงตำแหน่งคนนอกด้วยนะครับก็หมายถึงว่านั่นแหละคุณจะมีคนบุคคลนอกอ่ะ เข้ามาเกี่ยวข้องในเรื่องของความสัมพันธ์ครั้งนี้นะครับอาจจะเป็นครอบครัวก็ได้นะครอบครัวแฟนหรือครอบครัวเราเนี่ยแหละเข้ามาเกี่ยวข้องนะครับหรือผู้หลักผู้ใหญ่จะเข้ามาเกี่ยวข้องในเรื่องของความรักนะครับ ความสัมพันธ์ในช่วงนี้นะเขาบอกว่ามี1เหรียญขึ้นมาเนี่ยเป็นอาจจะมีอะไรบังเอิญดีๆเข้ามาก็ได้นะครับไม่ต้องกังวลใจไปนะครับแต่เหมือนคนรักกับบางทีช่วงนี้เขาอาจจะเรียกว่าติดโซเชียลมากไปก็ได้นะหรือเป็นไปได้ว่าเขาอาจจะ เหมือนกับเขามีภาระอะไรบางอย่างเขาไม่บอกคุณน่ะมันเขามีความลับอะไรสักอย่างหรือมีภาระอะไรบางอย่าง มันไม่ใช่เป็นความลับนะครับเรียกว่ามีภาระละกันมีภาระมีอะไรสักอย่างหนึ่งแหละที่ไม่บอกคุณนะครับมันไม่ใช่เป็นความลับแต่เป็นภาระเช่นอาจจะคอยดูแลใครอยู่หรือเปล่าหรืออาจจะ ไปติดพันกับอะไรหรือเปล่าก็ได้เช่นกันนะครับหรือเป็นไปได้ก็แค่เขาอาจจะติดอินเทอร์เน็ตติดโซเชียลก็ได้เช่นกันนะครับหรือในช่วงนี้คนรักอาจจะต้องเดินทางนะครับเนี่ยถ้าเป็นเรื่องของการเดินทางก็เป็นไปได้นะครับชัดเจนเหมือนกันว่าช่วงนี้คนรักจะต้องเดินทาง นะครับเดินทางไกลเดินทางไปต่างประเทศหรืออาจจะเกี่ยวข้องกับการเดินทางการส่งออกสินค้านะครับก็เป็นไปได้นะหรือมีโปรเจกต์อะไรบางอย่างที่จะต้องเดินทางอ่ะทำให้นั่นแหละ ทำให้ในช่วงนี้นะมันเป็นเรื่องของเงินเข้ามามากกว่านะบางทีคุณอาจจะได้รับเงินจากคนรักนะคนรักอาจจะเซอร์ไพรส์เรื่องของเงินนะครับมีหนึ่งเหรียญขึ้นมาเนี่ยคุณมีโอกาสได้เงินจากคนรักละกันนะครับหรือการเริ่มต้นอะไรที่เป็นแบบใหม่ๆเช่นได้ของขวัญใหม่ได้ของอะไรใหม่ๆนะครับเป็นลักษณะเชิงวัตถุมากกว่านะครับไม่ใช่เป็นความรู้สึกทางใจแต่เป็นเชิงวัตถุ อะไรอย่างเงี้ยกระเป๋าใบใหม่หรือคนรักซื้อของขวัญให้ใหม่นะ เป็นไปได้นะครับ แต่เขาบอกว่ายังไงก็แล้วแต่ความสัมพันธ์เนี่ยคุณจะต้องประคองมันอยู่นะเหมือนกับว่าคุณเป็นคนที่จะต้องประคองมันหรือจะต้องใช้พละกำลังในการฝ่าฟันกับปัญหานั้นๆนะครับบางทีก็จะมีคนเข้ามาด้วยเช่นกันนะครับมีคนเข้ามาวุ่นวายกับคุณนะซึ่งคุณก็ไม่ต้องการนะ เนี่ยถ้าไพ่ขึ้นมา2ใบแบบนี้นะครับ4ถ้วยกับ The Strength เนี่ยผมมองว่ามันจะมีคนเข้ามาหาคุณนะแต่คุณไม่ต้องการเห็นไหมคุณเอามือปัดอะนะแล้ว4ถ้วยก็คือเป็นลักษณะที่ว่าคุณก็อยากอยู่กับของคุณอย่างเงี้ยนะคุณไม่อยากวุ่นวายกับใครนะครับในช่วงนี้ก็เป็นไปได้ว่าอาจจะมีคนเข้ามามากกว่า1คนนะครับก็ถ้าโยงกับไพ่3เหรียญกับ3ไม้ก็ไม่ใช่ว่าอาจจะเป็นแฟนคุณก็ได้อาจจะถึงตัวคุณเนี่ยแหละที่มีคนเข้ามาวุ่นวายแล้วคุณก็เบื่อนะครับไม่ค่อยอยากยุ่งอะไรกับใครเท่าไหร่ นะ The Hierophant ขึ้นมาอย่างนี้ผมมองว่า The Hierophant เนี่ยเป็นไพ่พระนะครับแสดงว่าความรักในอนาคตเนี่ยมันเป็นเรื่องของ ผู้หลักผู้ใหญ่เข้ามาเกี่ยวข้องหรือเรื่องของศาสนาเรื่องของประเพณีอะไรบางอย่างนะครับศีลธรรมบางอย่าง คราวนี้อาจจะไม่ใช่เป็นช่วงจังหวะที่คุณรักกันดีนะครับหมายถึงว่ามันไม่ใช่เป็นช่วงของมีความโรแมนติกมีความรู้สึกว่าเฮ้ยรักกันสุดหัวใจอะไรอย่างเงี้ยนะมันไม่ใช่ช่วงนั้นนะครับในช่วงนี้ความสัมพันธ์มันถามว่ามันมีปัญหาอะไรไหมมันก็ไม่มีเพียงแต่ว่ามันอาจจะไม่ใช่จังหวะที่เรียกว่าเฮ้ยเรารักกันมากๆหรือเรารักกันหวานกันอะไรอย่างเงี้ยมันไม่ใช่นะครับ เป็นช่วงของการมีเหตุมีผลนะหรือต่างคนก็อาจจะต่างแบบ คือต่างคนต่างไม่ได้มี passion ที่แบบเป็นเรื่องของความรักต่อกันซะมากกว่านะครับ ผมมองว่ามันยังไม่ใช่จังหวะที่คุณถ้าคุณยังหวังว่าที่จะมารักกันมาโรแมนติกกันในช่วงนี้คงยังไม่ใช่นะครับหลายๆคนก็อาจจะมีบุตรนะมีลูกได้นะครับหรือมีการที่มีผู้ใหญ่เข้ามาเกี่ยวข้องภายในอนาคตนะครับไพ่2ใบนี้นะครับ The Empress แล้วก็ The Hierophant เนี่ยผมมองว่าผู้ใหญ่จะมีโอกาสเข้ามาเกี่ยวข้องในเรื่องของความสัมพันธ์ นะแล้วคุณอาจจะต้องทำเงินหรือเปล่าอาจจะเป็นเรื่องเงินน่ะเขาอาจจะ มาพัวพันเรื่องเงินเรื่องงานกับคุณนะครับ เช่นต้อง ดูแลรับผิดชอบให้ดีกว่านี้นะอะไรอย่างเงี้ยนะผู้ใหญ่จะมาเข้ามาเกี่ยวข้องกับคุณนะครับ แต่ผมก็ไม่ชัวร์นะว่ามาเรื่องไหนนะแต่ผมคิดว่ามันเป็นกับไพ่3เหรียญกับ10เหรียญอย่างเงี้ยเอ้ย10ไม้นะครับผมมองว่านั่นแหละน่าจะเป็นเรื่องของการรับผิดชอบอะไรสักอย่างหนึ่งต้องรู้จักที่จะรับผิดชอบเขาอยากให้คุณมีความรับผิดชอบมากกว่านี้นะหรือไม่ตัวแฟนคุณน่ะ มีความรับผิดชอบมากกว่านี้รู้จักที่จะหาเงินได้มากกว่านี้อะไรอย่างเงี้ยนะครับ The Empress ขึ้นมาเนี่ยหลายๆท่านเรื่องของความรักจะต้อง รอเวลารอจังหวะดีๆไปก่อนนะครับอย่าเพิ่งไปรีบร้อนตัดสินใจทำอะไรนะครับ เป็นไพ่ที่ดีเหมือนกันนะเพียงแต่ว่ามันอาจจะไม่ใช่จังหวะ ที่แบบเต็มร้อยของเรานะครับ เขาบอกว่าจริงๆเนี่ยในอนาคตคุณจะมีความเป็นแม่สูงมากๆนะหลายๆคนนะครับมีความเป็นแม่ค่อนข้างสูง นะนั่นหมายถึงว่าบางทีก็ไม่เกี่ยวกับมีบุตรก็ได้นะแต่คุณอาจจะแบบสัตว์เลี้ยงมีลูกหรืออะไรก็ได้นะครับหรือมีความเป็นแม่ค่อนข้างสูงคือคอยดูแลคอยมีความรักกับคนรัก หรือมีความซื่อสัตย์หรือมีอะไรอย่างเงี้ยนะครับคือแบบอะไรที่ก็ตามลักษณะของความเป็นผู้หญิงสุดๆหรือความที่เป็นแม่สุดๆเนี่ยนะจะเกิดขึ้นในตัวคนวันพุธนะครับภายในอนาคตนะครับไพ่พระขึ้นมาเนี่ยก็คิดว่าหลายๆคนก็อาจจะมีโอกาสได้ไปทำบุญด้วยกันนะครับหรือมีโอกาสได้เข้าหาศาสนาด้วยกันเข้าวัดเข้าวาด้วยกันก็ได้เช่นกันนะครับภายในอนาคต ไพ่ใหญ่ขึ้นมา1 2 3เนี่ยก็ถือว่าไม่เยอะมากนะครับแต่ไพ่สรุปแบบบอกว่าคุณเหนื่อยนะช่วงนี้เหนื่อยกับงานเหนื่อยกับการดูแลคนเยอะๆหรือต้องรับผิดชอบอะไรหลายๆอย่างในเวลาเดียวกันเนี่ยบางทีก็เหนื่อย นะครับ ก็ช่วงรู้สึกจะล้าจะเหนื่อยนะหรือการที่จะต้องพยายามทำทุกๆอย่างนะครับมันรู้สึกว่ามันเหนื่อยเหลือเกินในช่วงนี้นะครับ ไพ่ใหญ่ขึ้นมาอย่างนี้ผมก็คิดว่ามันเป็นไพ่ที่ไม่ได้ส่งผลทางความรัก 100% นะก็เลยคิดว่ามันยังไม่ใช่ช่วงจังหวะที่ บอกว่าความรักดีนะแต่มันเป็นช่วงที่บอกว่าโอเคมันอยู่ได้นะครับในแบบของมันนะคือถามถึงการเปลี่ยนแปลงในช่วงนี้อาจจะยังไม่เด่นนะครับ คราวนี้ถ้าคนโสดล่ะคนโสดก็คิดว่าน่าจะมีใครเข้ามาเหมือนกันแต่ยังไม่เชิงว่าจะแบบ จะพบรักปิ๊งปังอะไรกันนะถ้าช่วงนี้ที่ยังโสดหรือยังอยากจะแบบเจอใครสักคนก็อาจจะต้องรอไปก่อนนะหรือถ้าเข้ามาก็คงยังไม่ถูกใจนะครับแต่คุณก็อาจจะได้เจอรักต่างวัยได้เช่นกันนะมีแฟนแก่กว่าอะไรอย่างเงี้ยนะถ้าเป็นผู้หญิงนะครับ หรือถ้าคุณเป็น ผู้หญิงอายุเยอะกว่าก็ต้องคอยไปดูแลแฟนอะนะครับเหมือนเลี้ยงลูกไปในตัวอะไรประมาณเนี้ยหรือเลี้ยงหรือต้องเปย์เด็กอะไรอย่างเงี้ยนะ คราวนี้ความสัมพันธ์เนี่ยมันอาจจะมีปัญหาเข้ามาบ้างนะครับฉะนั้นเนี่ยเขาบอกว่าโอเคแหละ ให้ปล่อยวางนะครับมันไม่ใช่เป็นปัญหาร้ายแรงบางทีอาจจะมีปัญหากันเล็กๆน้อยๆเข้ามาก็เรียกว่าอย่าไปยึดติดอะไรกับมันนะครับเดี๋ยวมันก็ผ่านพ้นไปนะครับเหมือนคลื่นนะครับคลื่นที่มันแบบอยู่ตรงผิวน้ำอย่างเงี้ยมันเป็นคลื่นที่แบบเดี๋ยวมันก็ไปอ่ะมันไม่ใช่มาตลอดหรืออยู่ยาวนานนะครับ มีโอกาสที่หลายๆคนก็อาจจะไปเกี่ยวข้องกับทางทะเลทางน้ำนะครับแล้วก็เกี่ยวข้องกับทางพิธีศาสนาหรือเข้าวัดอย่างที่บอกไปนะครับ อาจจะมีช่วงจังหวะที่คุณได้จัดสวนด้วยกันก็ได้นะบางคนก็ไปจัดสวนตกแต่งบ้านด้วยกันนะครับภายในอนาคตก็มีความเป็นไปได้เช่นกันนะครับ เดี๋ยวดูเรื่องของ ไพ่ออราเคิลแป๊บหนึ่งนะครับ religious factors นะครับอย่างที่บอกครับเรื่องศาสนาเนี่ยมีความเกี่ยวข้องนะคุณจะได้ไปเกี่ยวกับพิธีศาสนาเนี่ยมีโอกาสได้เข้าวัดนะครับคราวนี้เรื่องของศาสนาเนี่ยเรื่องของความเชื่อก็มีเหตุเป็นปัจจัยเรื่องของความรักเหมือนกันหมายถึงว่าความรักในครั้งเนี่ยนะครับอาจจะมีเรื่องของความต่างของศาสนาเข้ามาเกี่ยวข้องเรื่องของพิธีกรรมศาสนาเข้ามาเกี่ยวข้องได้เช่นกันเรื่องของความเชื่อนะครับที่มีผลต่อความรักของคุณในครั้งนี้นะครับ คือจริงๆไพ่มาเตือนว่าโอเคแหละแม้เราคนต่างศาสนากันนะครับแต่หมายถึงว่าเราควรจะมีความเชื่อในแบบเดียวกันเช่นความรักการให้อภัยอะไรประมาณนั้นนะครับความเชื่อของศาสดาที่อาจจะมีอะไรมันคล้ายกันอ่ะคุณจะต้องพยายามที่จะโน้มนำหรือดึงให้มันมีความแมทต่อกันได้ให้มันเชื่อมโยงกันได้อะครับไม่ใช่คนละศาสนาแล้วเข้ากันไม่ได้นะครับบางทีเนี่ยบางศาสนาแต่ละศาสนาอาจจะมีคำสอนให้มันคล้ายกันใกล้เคียงกันคุณก็จะต้องปรับนะครับรู้จักที่จะโยงเข้าหากันนะครับไม่จำเป็นหมายถึงว่าต้องย้ายศาสนานะครับแต่คิดว่าในช่วงนี้คุณมีโอกาสได้เกี่ยวข้องกับศาสนาพิธีกรรมนะครับและศาสนาก็จะมีผลเหมือนกันนะครับในช่วงนี้นะครับ Codependency นะครับ Addictions are affected your romance your romantic life นะครับเดี๋ยวดูแป๊บหนึ่งขอดูโพยดีกว่าใบนี้ไม่แน่ใจอีกแล้ว คือที่ไม่แน่ใจเพราะว่าจริงๆอ่ะจะบอกว่ามัน คือจริงๆอ่ะจะความหมายนะเข้าใจนะครับแต่ว่า เราอยากจะ เขาเรียกว่าไงอยากจะดูรายละเอียดเพิ่มยิ่งขึ้นนะครับ Codependency นะครับ Addictions นะครับ addictions are affecting your romantic life นะครับ การติดอะไรอย่างเงี้ยมันเหมือนกับจะมีผลนะในเรื่องของความรู้สึก ความรักของคุณอะไรประมาณนั้นนะครับเหมือนกับการติดพันพัวพันและสิ่งจะส่งผลกับความรักของคุณนั่นเองนะครับผมว่าเป็นพฤติกรรมบางอย่างนะครับที่เราอ่ะจะส่งผลถึงใครสักคนนะครับ โดยที่เราไม่ได้ตั้งใจหรอกนะครับไพ่ขึ้นมาแบบนี้นะครับ เขาบอกว่า บางทีเนี่ยการที่เรายึดติดกับใครมากๆเนี่ยมันเหมือนเป็นกำแพงที่จะแบบ ปิดกั้นเราไว้นะครับในเรื่องของความสัมพันธ์นะครับแล้วไพ่บอกอยู่ว่า ถ้าเราปิดตัวเองอะครับมันก็เหมือนกับการแบบเหมือนกับว่ายังไงอะ เหมือนกับว่ามันเป็นการแบบ เราไม่คลายตัวเองออกมาจากที่ตรงนั้นนะครับฉะนั้นในช่วงนี้เขาบอกว่าหลายๆคนที่มีปัญหาที่ผ่านมาหรือแล้วแต่นะครับเปิดใจนะครับและก็ อย่ายึดติดกับอดีตนะครับให้ปลดปล่อยตัวเองนะครับจากอดีตที่ผ่านมานะครับ soulmate นะครับ yes this is your soulmate นะครับ ในตอนนี้นะครับถ้าคุณได้เจอใครสักคนนะครับคนคนนี้แหละก็เป็นคู่ของคุณเหมือนกันนะครับส่วนจะเป็นคู่เวรคู่กรรมคู่แท้ที่จะอยู่ได้นานไหมไม่รู้เหมือนกันนะครับแต่คิดว่าน่าจะได้เจอเป็นคู่แล้วแหละนะบางคนก็เจอคู่เวรคู่กรรมนะครับหมายถึงว่าชดใช้เวรกรรมด้วยกันนะครับไม่จำเป็นว่าจะต้องเจอแล้วอุ๊ยรักกัน สุดหัวใจไปเลยอย่างนี้นะครับ อีกเรื่องนึงนะครับเขาบอกว่าการกระทำในช่วงนี้ต้องระวังเราจะทำอะไรไปก็ตามแต่นะครับมันจะส่งผลกระทบในแง่ลบเรื่องของความสัมพันธ์บางครั้งเราอยากจะจบนะหรือคุณคิดจะจบความสัมพันธ์ก็ได้เช่นกัน10ไม้นะครับเป็นการ สุดทางของมันแล้ว นะครับคือจริงๆไม่ใช่หมายความว่าจะเลิกหรอกแต่มันมีการจบอะไรบางอย่างก็ได้เช่นกันนะครับ ก็รอดูต่อไปนะครับว่าจะเป็นอย่างไรนะครับในปักหน้าหรือดวงรายเดือนนะครับผมคิดว่าดวงรายเดือนน่าจะมี ไม่รู้สิเราความรู้สึกผมอะคิดว่าดวงรายเดือน มันค่อนข้าง เคลียร์กว่านะครับแต่รายปักษ์มันเหมือนกับว่าเป็นช่วงเวลาสั้นๆมันก็จะยังไม่มีเห็นอะไรที่มันเปลี่ยนแปลงมากนัก นะ โอเคก็จบดีกว่าเนาะถ้าอย่างไรนะครับฝาก Subscribe ฝากไลค์นะครับคอมเมนต์กันได้นะอ่านทุกคอมเมนต์เลยนะครับ พบกันใหม่ครั้งหน้านะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย